ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผยทุกคดีคลี่คลายราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณคอยไขปริศนาแห่งความมืดนำพาความลับ จากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
เสียงกรีดร้องดังก้องมาจากห้องซ้อมรำในยามดึก ฉันนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดอย่างเพลิดเพลินราตรีกล่าว จู่ๆร่างกายก็เย็นเฉียบ มือไม้แข็งทื่อ สายตาพร่ามัว อีกแล้วสินะราตรีพึมพำเฮ้ยเจราตรีระวังปักษาตะโกนพลางวิ่งเข้ามาคว้าแขนราตรีไว้ทัน ร่างของราตรีแข็งทื่อก่อนจะเปลี่ยนท่าทางเป็นการรำไทย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเสียงแหลมเล็กดังออกมาจากปากของราตรี ปักษารีบจับมือราตรีไว้พลางใช้พลังสัมผัสเงา ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ห้องซ้อมรำในยามค่ำคืน หญิงสาวในชุดนางรำกำลังซ้อมรำอยู่คนเดียว แสงไฟกระพริบ เงาดำพุ่งเข้าใส่ เสียงกรีดร้อง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ อึกปักษาผงะถอยหลังเลือดกำเดาไหลซิบๆเกิดอะไรขึ้นราตรีถามหลังจากได้สติ มีคนตาย นางรำคนหนึ่ง ในห้องซ้อมรำปักษาตอบพลางซับเลือดกำเดา ต้องไปที่นั้นราตรีพูดพลางลุกขึ้นเก็บหนังสือ เดี๋ยวก่อนเจ๊เจ๊เห็นอะไรบ้างไหม ตอนโดนเข้าทรง ปักษาถาม ฉันเห็นโรงละครเก่าแถวพระนครมีการแสดงโขนละครที่นั่นราตรีตอบ งั้นไปกันเลยปักษาพูดพลางหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา ทั้งคู่เดินทางมาถึงโรงละครเก่า อาคารทรุดโทรมไม่มีใครใช้งานมานานหลายปี ระวังตัวด้วยนะเจ๊ปักษากระซิบ เสียงดนตรีไทยแว่วมาแต่ไกล กลิ่นธูปหอมลอยอวน แสงไฟกระพริบวูบวาบ นั่นไงราตรีชี้ไปที่เงาร่างหนึ่งในชุดนางรำกำลังรำอยู่กลางห้องซ้อม วิญญาณสาวในชุดนางรำหันมาใบหน้าซีดขาวน้ำตาสีแดงไหลอาบแก้ม ช่วยฉันด้วยเขาฆ่าฉันคนในคณะละครวิญญาณกล่าว ใครกันล่ะปักษาถาม ฉันจำไม่ได้แต่เขาอิจฉาที่ฉันได้เป็นนางเอกวิญญาณตอบ เจ๊ลองหาข้อมูลในห้องสมุดดูดีไหมปักษาหันไปถามราตรี อืมฉันเคยเห็นข่าวเก่าเกี่ยวกับคณะละครนี้แต่ต้องค้นหาอีกทีราตรีตอบ พรุ่งนี้เจอกันที่ห้องสมุดนะเจ๊ปักษากล่าว วันต่อมาที่ห้องสมุด ราตรีนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เก่าอย่างตั้งใจ ปักษานั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้างๆเจอแล้วราตรีอุทาน อะไรเหรอเจ๊ปักษาถามพลางดูดเส้นบะหมี่เสียงดัง ยี่สิบปีก่อนนางรำสาวชื่อวาสนาหายตัวไปอย่างลึกลับ ราตรีอ่านข่าว หายไปเลยไม่เจอศพเหรือปักษาถาม ไม่เจอ แต่มีคนสงสัยว่าถูกฆาตกรรมราตรีตอบ แล้วคนในคณะละครล่ะปักษาถาม มีนางรำอีกคนชื่อรัชนี เธอได้เป็นนางเอกแทนวาสนา ราตรีตอบ รัชนีตอนนี้อยู่ไหนปักษาถาม เธอยังสอนรำอยู่ที่โรงเรียนสอนนาฏศิลป์แถวนี้ราตรีตอบ ต้องไปคุยกับเธอแล้วล่ะปักษากล่าว ทั้งคู่เดินทางไปที่โรงเรียนสอนนาฏศิลป์ รัชนีหญิงวัยกลางคนผิวขาวหน้าตาสวยคมคายกำลังสอนรำให้เด็กๆสวัสดีครับคุณครูปักษาทักทาย มีอะไรหรือคะรัชนีถามสีหน้าเคร่งเครียด ผมอยากถามเรื่องวาสนาปักษาพูด รัชนีหน้าซีด มือสั่นเล็กน้อย ฉันไม่รู้เรื่องนั้นรัชนีตอบห้วนๆ จู่ๆราตรีก็รู้สึกหนาวสั่น สายตาพร่ามัว อีกแล้วหรือราตรีพึมพำปักษารีบเข้าไปจับมือราตรี ภาพความทรงจำปรากฏ ห้องซ้อมรำในคืนนั้น วาสนากำลังซ้อมรำ รัชนีเดินเข้ามา ทั้งคู่ทะเลาะกัน รัชนีผลักวาสนา วาสนาล้มศีรษะกระแทกโต๊ะ อึกปักษาผงะเลือดกำเดาไหล คุณคุณฆ่าวาสนาปักษาพูดเสียงสั่น รัชนีร้องไห้ มันเป็นอุบัติเหตุฉันไม่ได้ตั้งใจรัชนีสารภาพ แล้วศพล่ะราตรีถาม ฉันฉันฝังเธอไว้ใต้ต้นไม้หลังโรงละครรัชนีตอบ วิญญาณวาสนาปรากฏตัว ฉันแค่อยากให้ความจริงเปิดเผยวิญญาณกล่าว ขอโทษ ขอโทษจริงๆรัชนีคุกเข่าร้องไห้ ฉันให้อภัยเธอ แต่ต้องรับผิดชอบการกระทำวิญญาณตอบ รัชนีพยักหน้า เธอตัดสินใจไปมอบตัวกับตำรวจ วิญญาณวาสนายิ้ม ร่างค่อยๆจางหายไป อย่างน้อยก็ได้ความจริงปักษากล่าว และความยุติธรรม ราตรีเสริม หลังจากคดีวาสนาถูกเปิดเผย ปักษาและราตรีกลับมาที่ห้องสมุด เจ๊ครับผมว่ามีอะไรแปลกๆ ปักษาพูดขึ้น อะไรเหรือ ราตรีถาม ตอนที่ผมเห็นความทรงจำของวาสนา มีบางอย่างผิดปกติ ปักษาตอบ ผิดปกติยังไง ราตรีซัก มีเงาดำบางอย่างที่ไม่น่าจะอยู่ในความทรงจำนั้น ปักษาอธิบาย จู่ๆราตรีก็รู้สึกหนาวสั่นอีกครั้ง เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งมาตอนนี้ ราตรีพูดเสียงสั่น ร่างของราตรีแข็งทื่อ ปักษารีบจับมือเธอไว้ ภาพความทรงจำใหม่ปรากฏ โรงละครในอดีต ไม่ใช่แค่วาสนา แต่มีนางรำอีกหลายคนที่หายตัวไป และทุกครั้งจะมีเงาดำปรากฏ นี่มัน ปักษาตกใจ ผู้บงการวิญญาณ ราตรีพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอ เขาเอาวิญญาณพวกนั้นไปทำอะไร ปักษาถาม เขาเขาต้องการพลังของนางรำ พลังแห่งศิลปะ เสียงนั้นตอบ เพื่ออะไร ปักษาซัก เพื่อเพื่อราตรีหมดสติไปก่อนจะพูดจบ เจ๊ เจ๊ ได้สติหรือยัง ปักษาเขย่าตัวราตรีเบาๆ ราตรีลืมตาขึ้นช้าๆ ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ราตรีพูดเสียงแผ่ว เห็นอะไรเหรอเจ๊ ปักษาถามอย่างร้อนรน ใต้โรงละครมีห้องลับ ราตรีตอบ ทั้งคู่รีบเดินทางไปที่โรงละคร ระวังตัวด้วยนะเจ๊ ปักษากระซิบ นายก็เหมือนกัน ราตรีตอบ พวกเขาเดินลงบันไดเก่าๆไปยังใต้ถุนโรงละคร เสียงดนตรีไทยแว่วมาแต่ไกล ได้ยินไหม ราตรีถาม เสียงดนตรีมาจากทางนั้น ปักษาชี้ไปทางหนึ่ง ทั้งคู่เดินตามเสียงไป จนพบประตูลับซ่อนอยู่หลังกำแพง นี่มัน ปักษาทำท่าจะเปิดประตู เดี๋ยว ราตรีห้ามไว้ อะไรเหรอเจ๊ ปักษาหันมาถาม ฉันรู้สึกไม่ดี มีพลังงานชั่วร้ายอยู่ข้างใน ราตรีตอบ ปักษาหยิบเครื่องรางที่ลุงดำให้มาออกจากกระเป๋า ลุงบอกว่าใช้ตอนฉุกเฉิน ปักษาพูด ทั้งคู่สูดหายใจลึกแล้วเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องมืดสลัว มีวงเวทมนต์วาดไว้บนพื้น และรอบๆวงเวทมนต์ มีร่างของนางรำหลายคนลอยอยู่ วิญญาณถูกขังไว้ในแท่งแก้ว นี่มัน ราตรีพูดไม่ออก คุณมาถึงแล้วสินะ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น เงาดำค่อยๆปรากฏร่าง ผู้บงการวิญญาณ ปักษาตะโกน ฮึฮึนี่แกอีกแล้วเหรอผู้บงการวิญญาณพูดพลางหัวเราะ ปล่อยพวกเขาไปราตรีตะโกน ไม่มีทางข้าต้องการพลังของพวกเขาผู้บงการวิญญาณตอบ เพื่ออะไรปักษาถาม เพื่อพิธีกรรมโบราณที่จะทำให้ข้ามีพลังเหนือความตายผู้บงการวิญญาณตอบ จู่ๆร่างของปักษาก็เริ่มเปลี่ยนไป ดวงตาเรืองแสง หือราชาอย่างนั้นเหรือผู้บงการวิญญาณพูด ปักษาในร่างใหม่พุ่งเข้าโจมตี แต่ผู้บงการวิญญาณหลบได้ทัน ไม่วันนี้ยังไม่ถึงเวลาผู้บงการวิญญาณพูดก่อนจะกลายร่างเป็นหมอกดำแล้วหายไป ปักษาทรุดลงกับพื้นเลือดกำเดาไหล ราตรีรีบวิ่งเข้าไปประคอง นายเป็นยังไงบ้างราตรีถามอย่างเป็นห่วง ผมจำอะไรไม่ได้เลยปักษาตอบ วันต่อมาที่บ้านลุงดำ ปักษานอนพักอยู่บนเตียง ราตรีนั่งอ่านหนังสือเก่าอยู่ข้างๆเจ๊ครับปักษาเรียก ว่าไงราตรีตอบโดยไม่ละสายตาจากหนังสือ ตอนที่ผมเปลี่ยนไปผมเป็นยังไงบ้างปักษาถาม นายเหมือนเป็นคนละคนราตรีตอบพลางวางหนังสือลง แล้วผมทำอะไรบ้างปักษาซักต่อ นายดูเข้มแข็งน่ากลัวและมีพลังบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นราตรีตอบ จู่ๆลุงดำก็เดินเข้ามาในห้อง มึงพักผ่อนได้แล้วเดี๋ยวลุงจะเล่าอะไรให้ฟังลุงดำพูด ราตรีลุกขึ้นเตรียมออกจากห้อง อยู่ฟังด้วยก็ได้ลุงดำบอก ลุงดำนั่งลงบนเก้าอี้ ยี่สิบปีก่อนมีองค์กรลับที่ล่าวิญญาณลุงดำเริ่มเล่า พวกเขาต้องการพลังจากวิญญาณเพื่อพิธีกรรมโบราณ แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งที่ต่อต้านพวกเขาผู้พิทักษ์วิญญาณลุงดำพูดเสียงแผ่ว ปักษาและราตรีฟังอย่างตั้งใจ แล้วเกิดอะไรขึ้นราตรีถาม มีการต่อสู้ครั้งใหญ่หลายคนเสียชีวิตลุงดำตอบ แล้วผมล่ะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ปักษาถาม ลุงดำถอนหายใจยาว มึงเป็นลูกชายของหัวหน้าผู้พิทักษ์ลุงดำตอบ ปักษาตาโต แล้วพ่อผม ตอนนี้ ปักษาถามเสียงสั่น เขาเสียชีวิตในการต่อสู้ลุงดำตอบ แล้วทำไมผมถึงจำอะไรไม่ได้ปักษาถามต่อ เพราะมึงบาดเจ็บสาหัสและถูกล้างความทรงจำเพื่อปกป้องมึงลุงดำอธิบาย จากใครราตรีถาม จากผู้บงการวิญญาณที่ยังตามล่ามึงอยู่ลุงดำตอบ ปักษานั่งนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วตอนนี้ผมต้องทำยังไงปักษาถาม มึงต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังของมึงและเผชิญหน้ากับความจริงลุงดำตอบ คืนนั้นที่โรงละครเก่า ปักษาและราตรียืนอยู่หน้าห้องลับ พร้อมนะเจ๊ปักษาถาม พร้อมราตรีตอบ ทั้งคู่เปิดประตูเข้าไป ผู้บงการวิญญาณยืนรออยู่ มาถึงเสียทีผู้บงการวิญญาณพูด ปล่อยวิญญาณพวกนั้นไป ปักษาตะโกน ไม่มีทางพิธีกรรมใกล้จะเสร็จแล้ว ผู้บงการวิญญาณตอบ จู่ๆราตรีก็ถูกวิญญาณนางรำทั้งหมดเข้าทรงพร้อมกัน เราจะช่วยเธอเสียงของวิญญาณดังผ่านราตรี ปักษาจับมือราตรี พลังมหาศาลถามเข้าสู่ร่างของปักษา ดวงตาเรืองแสง หึนี่แกอีกแล้วหรือผู้บงการวิญญาณพูด ใช่และครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ปักษาตอบด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด เงามืดปะทะกับแสงสว่าง ทำไม ทำไมแกถึงไม่ตายสักที ผู้บงการวิญญาณตะโกน เพราะความยุติธรรมไม่มีวันตาย ปักษาตอบ แสงสว่างจากร่างของปักษาสาดส่อง ผู้บงการวิญญาณร้องลั่น ร่างค่อยๆแตกสลาย สักวันข้าจะกลับมา เสียงสุดท้ายของผู้บงการวิญญาณดังก่อนจะหายไป แท่งแก้วที่ขังวิญญาณแตกกระจาย วิญญาณนางรำทั้งหมดเป็นอิสระ ขอบคุณวิญญาณทั้งหมดกล่าว พร้อมกันก่อนจะจางหายไป ปักษาทรุดลงกับพื้น ราตรีรีบเข้าไปประคอง นายเป็นยังไงบ้าง ราตรีถามอย่างเป็นห่วง ผมจำได้แล้ว ปักษาตอบพร้อมรอยยิ้ม สองสัปดาห์หลังจากคดีนางรำ ที่ห้องสมุด ราตรีนั่งอ่านหนังสือตามปกติ ปักษานั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้างๆเหมือนเคย นายไม่มีอย่างอื่นกินบ้างเหรอ ราตรีถาม โดยไม่ละสายตาจากหนังสือ ก็อร่อยดีนี่เจ๊ ปักษาตอบพลางดูดเส้น จู่ๆแมวดำของราตรีที่ชื่อไอ้ปรอดก็กระโดดขึ้นมาบนโต๊ะ เฮ้ย ไอ้ปลอดมาได้ไง ราตรีอุทาน ไอ้ปรอดส่งเสียงร้องเตือน ราตรีเริ่มรู้สึกหนาวสั่น อีกแล้วหรือ ราตรีพึมพำ ปักษารีบวางบะหมี่แล้วเข้าไปจับมือราตรี ภาพความทรงจำปรากฏ โรงละครแห่งหนึ่ง การแสดงโขน ตัวพระรามกำลังต่อสู้กับทศกัณฐ์แต่จู่ๆตัวทศกัณฐ์ก็ล้มลง เลือดไหลนอง ไม่ใช่เลือดปลอมแต่เป็นเลือดจริงๆ อึก ปักษาผงะเลือดกำเดาไหล นายเห็นอะไรมา ราตรีถามหลังได้สติ มีคนตายระหว่างการแสดงโขน ปักษาตอบ ฉันเห็นโรงละครเก่าแถวบางลำพู ราตรีเสริม งั้นไปกันเลย ปักษาลุกขึ้น แต่จู่ๆลุงดำก็โผล่มาที่ห้องสมุด เดี๋ยว พวกมึงต้องฟังลุงก่อน ลุงดำพูดเสียงเครียด มีอะไรหรือครับลุง ปักษาถาม คดีนี้มันเกี่ยวกับตำนานโบราณ ลุงดำตอบ ตำนานอะไรเหรือคะ ราตรีถาม ตำนานโขนเฮี้ยนเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ลุงดำเริ่มเล่า มีคณะโขนคณะหนึ่งที่แสดงได้สมจริงมาก โดยเฉพาะฉากศึกทศกัณฐ์ยกรบ แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุสยองขึ้น ตัวทศกัณฐ์ถูกฆ่าตายจริงๆบนเวที และนับจากนั้น ทุก ยี่สิบ ปีจะมีคนตาย ในลักษณะเดียวกัน ปักษาและราตรีฟังอย่างตั้งใจ แล้วปีนี้ราตรีพูดเสียงสั่น ใช่ครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดี ลุงดำตอบ มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ปักษาถาม ตามตำนานครบหนึ่งร้อยปีวิญญาณทศกัณฐ์จะกลับมา ลุงดำตอบ เพื่อราตรีซัก เพื่อแก้แค้นและครองโลกมนุษย์ ลุงดำตอบเสียงเครียด แต่ทำไมต้องฆ่าคนที่แสดงเป็นทศกัณฐ์ทุก ยี่สิบ ปี ปักษาถาม เพื่อสะสมพลังและรอเวลาที่เหมาะสม ลุงดำตอบ และลุงคิดว่ามันเกี่ยวกับผู้บงการวิญญาณด้วย ราตรีถาม ลุงดำพยักหน้า เขาอาจจะใช้พิธีกรรมนี้เพื่อฟื้นคืนชีพ ลุงดำตอบ แล้วเราต้องทำยังไง ปักษาถาม พวกมึงต้องหยุดการแสดงคืนนี้ ลุงดำตอบ คืนนี้ ราตรีทวนคำ ใช่คืนนี้มีการแสดงโขนที่โรงละครบางลำพู ลุงดำตอบ และถ้าเกิดการฆาตกรรมขึ้นอีก พิธีกรรมจะสำเร็จ และโลกมนุษย์จะตกอยู่ในความมืด ปักษาลุกขึ้นยืน งั้นไปกันเลยเจ๊ ปักษาพูด ระวังตัวด้วย ลุงดำกำชับ พวกมึงกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่อันตรายที่สุด ครับค่ะ ทั้งคู่รับคำ ขณะที่ทั้งคู่กำลังจะออกจากห้องสมุด ลุงดำเรียกไว้ ปักษาครับ ถ้าจำเป็นใช้พลังที่แท้จริงของมึงได้เลย ปักษาพยักหน้า แต่ระวังอย่าให้มันควบคุมมึง ทั้งคู่ออกเดินทางไปยังโรงละคร โดยไม่รู้ว่า อีกาตัวหนึ่งกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดง หลังจากเหตุการณ์นั้น ที่บ้านลุงดำ ปักษาราตรีและลุงดำนั่งคุยกัน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มจากองค์กรลับที่ล่าวิญญาณ ปักษาเล่า พวกเขาต้องการพลังจากศิลปะโบราณ โดยเฉพาะนาฏศิลป์ไทย ราตรีเสริม วิญญาณนางรำเหล่านั้น มีพลังพิเศษที่สืบทอดมาแต่โบราณ ลุงดำอธิบาย แล้วพ่อของผมเป็นผู้นำกลุ่มที่ปกป้องวิญญาณ ปักษาพูดเสียงแผ่ว ใช่ และมึงก็สืบทอดพลังนั้นมา ลุงดำตอบ แต่ทำไมถึงต้องลบความทรงจำผมด้วย ปักษาถาม เพราะตอนนั้น มึงเห็นพ่อถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา ลุงดำตอบ พลังของมึงเดือดดาลจนเกือบทำลายทุกอย่าง เราเลยต้องปิดผนึกความทรงจำเพื่อปกป้องมึง ราตรีจับมือปักษาแน่น แล้วคดีนางรำนี่ ราตรีถาม เป็นแผนของผู้บงการวิญญาณ ปักษาตอบ เขาใช้คดีนี้ล่อพวกเราเพื่อทำพิธีกรรม แต่สุดท้าย เราก็หยุดเขาได้ ราตรีพูดพร้อมรอยยิ้ม ครั้งนี้นะ ลุงดำพูดเสียงเครียด หมายความว่าปักษาถาม ผู้บงการวิญญาณไม่ได้ตายง่ายๆหรอก ลุงดำตอบ แต่อย่างน้อย ตอนนี้เราก็มีกันและกัน ราตรีพูด ปักษายิ้ม ใช่และผมจะใช้พลังนี้ปกป้องทุกคน ปักษากล่าว อย่าลืมสิทธิ์ว่าฉันก็อยู่ข้างๆ นายเสมอ ราตรีพูด ลุงดำมองทั้งคู่ด้วยรอยยิ้ม ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม โปรดติดตามนักสืบวิญญาณหลอนตอนต่อไป